หลังจากที่ผมเปิดหน้าไม้ด้วยกบใส่ไม้แล้วก็เก็บผิวด้วยเครื่องขัดกระดาษทรายสายพานไปแล้วในคลิปก่อนหน้านะครับในคลิปนี้ก็จะเริ่มจากการไล่เก็บขอบทั้งสี่ด้านก่อนนะครับรวมไปถึงรอยแตกต่างๆบนแผ่นไม้ครับส่วนโบไม้ประดู่ที่ผมตีไว้ก็คือทำผิดด้านตั้งแต่ตอนแรกครับมันด้วยประสบการณ์ของเราด้วยแหละครับตั้งแต่เริ่มทำงานไม้ใหม่ๆเลยก็ดันไปตีไม้ในแนวขวางครับมันก็เลยทำให้โบที่เราทำไว้อะมันแตกครับไม่เป็นไรครับคนเราก็ผิดพลาดกันได้ครับแต่อย่าให้มีครั้งที่สองถ้ามีครั้งที่สองเนี่ยครั้งที่สามนี้ไม่ควรแล้วครับส่วนวิธีการแก้ไขของผมก็คือทำโบใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวเลยครับที่เป็นไซส์ใหญ่เพื่อเอามาตีดักด้านหน้าไว้เลยเพราะผมมองว่าถ้ารื้อใหม่เนี่ยห้าวันไม่น่าเสร็จครับก็จะใช้ดอกกัดตรงในการเซาะเป็นรูลงไปนะครับตัวนี้เป็น trimmer ของ Pumpkin นะครับกำลังไฟจะอยู่ที่ห้าร้อยวัตต์รวมถึงความเร็วรอบจะอยู่ที่ สามหมื่น รอบต่อนาทีครับถ้าดอกคมๆเนี่ยก็กินหนักๆรอบเดียวได้เลยครับส่วนการใส่ดอกก็ให้เราเหลือพื้นที่ไว้สัก ห้าถึงสิบ มิลก็ได้ครับไม่ต้องดันลงไปให้สุดผมก็จะไล่เซาะร่องตามเส้นที่ผมได้ขีดไว้เลยนะครับจากนั้นก็จะไล่เก็บรายละเอียดตามมุมต่างๆนะครับหรือเส้นที่เรากัดเผื่อๆไว้นิดนึงครับก็จะใช้สิ่วในการเก็บส่วนนี้นะครับก็เก็บจนมันจะพอดีกับตัวไม้ที่เราเตรียมไว้นะครับเสร็จแล้วก็จะติดกาวแล้วก็ตอกตัวโบไม้เนี่ยอัดลงไปเลยครับเพื่อป้องกันไม่ให้รอยแตกเนี่ยมันยาวไปกว่านี้ความตั้งใจจริงๆของผมตั้งแต่ตอนแรกเลยอ่ะคือผมอยากเทเป็น epoxy resin นะแต่ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ครับเพราะว่าผมมันมีโปรเจกต์ที่จะทำเกี่ยวกับงานเรซินหลายอย่างเลยครับก็เดี๋ยวอาจจะมีโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับเรซินขึ้นมาสัก หนึ่งถึงสอง โปรเจกต์ก่อนนะครับรอให้กาวแห้งนะครับผมก็จะใช้ตัว multi-tool ของ Pumpkin ตัดออกแบบง่ายๆเลยครับขัดเก็บผิวแบบหยาบๆไปก่อนครับเพราะว่าผมจะเก็บผิวแบบละเอียดอีกหนึ่งรอบอยู่ครับและขั้นตอนสุดท้ายใน อี พี นี้ก็คือผมจะใช้ trimmer นี่แหละครับในการลบมุมทุกด้านถ้าใครอยากได้มุมโค้งเท่าไหร่ก็เลือกดอกลบมุมได้ตามใจเราเลยครับถ้าใช้งานหนักๆหรือเป็นไม้จริงเนี่ยก็เลือกเป็น trimmer ที่แบบมีสายก็ได้นะครับมันอาจจะไม่ได้สะดวกเหมือนพวกไร้สายแต่แบบด้วยราคากำลังเครื่องหรืออายุการใช้งานเนี่ยเรื่องพวกนี้ตัวมีสายก็จะโดดเด่นกว่าในบางจุดนะครับตัวนี้ก็เป็น trimmer ของ Pumpkin นะครับก็เอาไว้กัดขอบทำลายตีร่องตีบัวตีฝ้าอย่างงี้งานหนักๆได้หมดครับตัวนี้ถ้าพี่ๆที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับส่วน อี พี ถัดไปจะเป็นการเก็บผิวไม้แบบละเอียดแล้วนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ถัดไปครับ